ايوه، سلام عليك.
Up up on
One enemy remaining. My ultimate.
What?
They're dead.
นี่มันพลังของอะไรครับทุกคน เมาส์ Garuda Pro Plus เฮ้ย มันจะเกินปุยมุย Garuda Pro Plus Wireless Gaming Mouse เปลี่ยนแบตได้ เล่นไร้สายได้ ไม่มีหยุด สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MintAuka นะคะ แล้ววันนี้มินก็มาพร้อมกับเมาส์ตัวใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือ Garuda Pro Plus ค่ะ Wireless Gaming Mouse ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น Garuda รุ่นใหม่ที่ทาง LOGA เนี่ยเขามีการพัฒนาในเรื่องของสวิตช์ตัวใหม่ เซ็นเซอร์ตัวใหม่ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาแถมแบตมาให้อะทุกคน ซึ่งตั้งแต่มินใช้เมาส์มานะคะ มินไม่เคยเจอเมาส์ยี่ห้อไหนรุ่นไหนเลยที่เราสามารถเปลี่ยนแบตได้ อันนี้ต้องขอชื่นชมทาง LOGA จริงๆที่มีการศึกษาแล้วก็เข้าใจในความต้องการของผู้ใช้งานแล้วก็พัฒนาสินค้าตัวนี้ออกมา แบตหมดไวเหรอ เอาแบตเพิ่มไปเลยจ้า ว้าวเดี๋ยวเราไป unbox ดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้าง เรามาดูที่ภายนอกกันก่อนดีกว่า คือกล่องสวยมากทุกคน กล่องแบบดูดีอะดูเท่มาก ด้านข้างก็จะมีบอกสเปคนะคะ ว่ามี อาร์ จี บี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ สวิตช์อะไร แล้วก็แบตเตอรี่เท่าไหร่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสเปคเช่นเดียวกัน แล้วก็บอกว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรคร่าวๆบ้าง ก็ที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็น อ่า เป็นเปลือกเมาส์ทั้งสี่แบบนะคะ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ที่ให้เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นี่ เรามาดูข้างในกันเลย และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลย ก็จะมีเป็นคู่มือ เป็นเมาส์นะคะ แบบสำรอง เมาส์ฝีสำรอง แล้วก็จะมีเปลือกเมาส์ทั้งสี่แบบเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบสูงต่ำแล้วก็ตัวสายเชื่อมต่อ รวมถึงมีตัวหัวแปลงเป็น ยู เอส บี ซี ตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูกันที่ตัวเมาส์ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะก็เป็นทรงสมมาตรเหมือนเดิมค่ะ น้ำหนักเบานะคะ ก็คือ หกสิบสาม กรัมบวกลบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เปลือกเมาส์แบบไหนนะคะ แต่ว่าต่อให้เราใช้เปลือกทึบเนี่ย จริงๆมินว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ในส่วนของตัวรับสัญญาณก็อยู่ในเปลือกเมาส์เช่นเคยนะคะ นี่เลย นี่ก็คือตัวรับสัญญาณนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะใช้เนี่ย เราก็ต้องนำมาเสียบกับสายตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ซี นะคะ ซึ่งเราก็เสียบเข้ากับตรงนี้เลย นี่ แล้วเราก็นำไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของเรา ทีนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะใช้งานเมาส์นะคะ ก็คือให้เราเนี่ยทำการเปิดข้างหลังเมาส์ตรงนี้ อ่า หนึ่งทีตรงนี้จะเปิดเมาส์ แต่ว่าไม่ใช่ อาร์ จี บี นะคะ อันนี้ไม่มี อาร์ จี บี แต่พอเราเปิดข้างล่างอีกหนึ่งทีปุ๊บ อันนี้ก็จะมี อาร์ จี บี ขึ้นมา อ่า นี่ เดี๋ยวเราต้องไปปรับในซอฟต์แวร์อีกทีนึงนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่มีเปลือกเมาส์สีอื่นๆเนี่ย สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันกับรุ่นนี้เลย ก็คือของ Garuda นะคะ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย ที่สำคัญอย่าลืมลอกพลาสติกข้างหลังตรงนี้ออก มันจะมีพลาสติกบางๆเนี่ยถ้าใครที่ไม่รู้เนี่ยแล้วลืมลอกออกอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเมาส์มันฝืดหรือเปล่า ลอกพลาสติกตัวนี้ออกนะคะทุกคน เอ๊ะออกแล้ว ตรงนี้ด้วย เท่านี้นะคะ เรานำไปเชื่อมต่อเนี่ยก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็นระบบไร้สายที่ สองจุดสี่ จี เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ Polling Rate หรือว่าการตอบสนองต่อ ยู เอส บี เนี่ย ก็จะไม่มี delay แล้วก็ลดสัญญาณรบกวนมากขึ้นค่ะ ในส่วนของสเปคตัวนี้นะคะ ก็จะแตกต่างจากรุ่นเดิมค่ะ ซึ่งทาง LOGA เนี่ยเขาก็ได้มีการนำเซ็นเซอร์ตัวใหม่ หรือว่าเซ็นเซอร์ พัล สามสามเก้าห้า เนี่ยนำเข้ามาใช้ในเมาส์ Garuda Pro Plus ตัวนี้ค่ะ ซึ่งสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน เลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์ตัวใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือสวิตช์ Huano Blue Shell Pink Dot นะคะ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้เนี่ยจะทนทานต่อการคลิกถึง แปดสิบ ล้านครั้งเลยทีเดียว เหมาะกับเกมทุกประเภท แล้วก็โดยเฉพาะสาย เอฟ พี เอส Shooting อย่าง Valorant Apex อะไรเงี้ย ก็จะยิ่งเหมาะมากๆเลย สำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตสำรองนะคะ เมื่อเราใช้หมดแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเปิดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ จะเป็นแม่เหล็ก อ่า หลังจากนั้นทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ นี่คือแบตค่ะ ให้เราเนี่ยงัดขึ้นนะคะ อ่า มันก็จะออกมาแล้ว ทีนี้ นี่ออกมาง่ายมาก แล้วเราก็นำตัวที่เราชาร์จเนี่ย ชาร์จไว้ตรงนี้นะคะ นำมาใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ จุง โอเค ใส่เสร็จแล้ว แล้วเราก็เล่นต่อได้เลย ง่ายมาก โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อเมาส์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ LOGA ค่ะ loga world dot com นะคะ เพื่อเข้ามาทำการโหลดตัว driver นะคะ ก็จะเลื่อนเข้ามาข้างล่างแล้วจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดเข้ามาเลย แล้วเราก็โหลดคำว่า Garuda Pro Plus Wireless ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปโหลดได้ในเว็บไซต์ loga world dot com นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถ custom แล้วก็ปรับเมาส์ได้ตามใจชอบของเราค่ะ ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะคะ เราสามารถ setting ได้หมดเลยว่าเราต้องการให้เมาส์แต่ละอันเนี่ย มันคลิกแล้วเป็นคำสั่งอะไรบ้างนะคะ ในหน้าต่างที่สองก็จะเป็นการปรับ ดี พี ไอ ค่ะ ส่วนหน้าต่างที่สามจะเป็นมาโคร แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการปรับตัวสีไฟนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีการบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเมาส์เนี่ยใกล้แบตหมดหรือยังอะไรเงี้ย สามารถเข้ามาเช็คได้ในตัวซอฟต์แวร์นี้ค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะไป stream แล้วก็ลองใช้เมาส์ Garuda Pro Plus ตัวนี้ ดูซิว่าจะดีแล้วก็ยิงโหดขนาดไหน ไปดูกันเลย ที่จะใช้ นี่พูดแบบดุดันปะเพจอะไรอ่ะ มิ้นเคยโพสต์รูปแผ่นรองเมาส์อันเนี้ยอยู่ในอยู่ในเพจมิ้นอ่ะ
I win again. That's three.
That's three.
And four.
Dominating.
Flashing.
Last player standing. One enemy remaining.
Oh my god.
Yes One under.
Can't believe your mask on, man.
Okay.
Can't believe your mask on. I want spike.
One enemy remaining.
มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่มินได้ลองใช้ Garuda Pro Plus ตัวนี้จากทาง LOGA นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของรูปทรงก่อนนะคะ คือมินเป็นคนที่ชอบเมาส์ทรง balance อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่ามีการจับที่ถนัดมือเหมือนเดิมเลย เรื่องคุณภาพอะไรอย่างเงี้ย คือมินคิดว่าทาง LOGA เนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มินสังเกตและเห็นได้ชัด แล้วก็พอลองใช้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันต่าง ก็คือการคลิกค่ะคือตอนที่มินคลิกเข้าไปนะคะ มันเหมือนว่าตัวเมาส์เนี่ยมันมันมันคลิกแล้วมัน clean อะมัน clean ในที่นี้ก็คือเราคลิกปุ๊บมันเด้งกลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้เราไวต่อการคลิกครั้งต่อไปได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของน้ำหนักก็เบาเหมือนเดิมเช่นเคย แต่มินได้แอบรู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมในเรื่องของตัวข้างในที่แบบมีแบบเปลี่ยนแบตได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมินรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ การที่เราเปลี่ยนแบตเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราลำบากมากขึ้นเลยอะ คือเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพอเมาส์แบตหมดก็ต้องมาเปลี่ยนแบตหรืออะไรเงี้ย มินมองว่าการเอาเมาส์ไปชาร์จแบตอาจจะยากกว่าการเปลี่ยนแบตด้วยซ้ำ โดยสรุปนะคะ คือมินมองว่าเมาส์ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาขายราคาเดิมเลย แต่ว่ามีการอัปเกรดมากขึ้นเนี่ยมินมองว่าคุ้มมาก เพราะว่าได้ทั้งตัวเมาส์ ได้แบตสำรอง ได้เมาส์ feet ได้เปลือกเมาส์ ถ้าใครยังไม่เคยใช้เมาส์แบรนด์ LOGA นะคะ แล้วก็รู้สึกสนใจว่าเอออยากลองซื้อมาใช้อะไรเงี้ยสำหรับเมาส์ wireless ในราคานี้มินถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆสำหรับใครที่อยากจะซื้อตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางทั่วไปของทาง LOGA เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มินก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปรีวิวของมินอันนี้นะคะ อาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์มาแซวว่าแบบเอออยากให้ลงคลิปบ่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งมินก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเออคิดถึงมินอยากดูมินอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาดูได้ใน stream ของมินทุกวันนะคะ ที่ Twitch ที วี ค่ะ ช่อง MintAuka ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็เจอกันใน stream ทุกวันนะคะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย